สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Omega ในรุ่น Seamaster นะครับ ซึ่งตัวเรือนนั้นจะเป็นทองแปะนะครับ ในรหัส Reference สองห้าเจ็ดเจ็ด รหัส Caliber สามห้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น Automatic ครึ่งรอบนะครับ เป็นนาฬิกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เรามาดูกันที่งานเซอร์วิสนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นมีอาการแป้นทับคอไก่นะครับ หรือที่เรียกกันว่าสปริงทับคอไก่หักนะฮะ จึงได้ทำการแนะนำลูกค้าว่าควรจะเปลี่ยนในจุดนี้นะครับ ไม่งั้นก็จะตั้งเวลาไม่ได้นะครับ มาดูที่ภาคของงาน service นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เรือนนี้ก็ลูกค้าส่งมาล้างเครื่องแล้วก็ปรับเวลานะครับ หรือว่าปรับจูนเวลานะครับ เปลี่ยนซีลยางกันน้ำเปลี่ยนลานนะครับ ลานนั้นคืออะไร ลานนั้นคือวัสดุที่ใช้เป็นสปริงนะครับ อยู่ด้านในของกระปุกลานนะครับ เป็นตัวที่ให้พลังงานกับนาฬิกานะครับ ซึ่งจะส่งพลังงานมายังจักรต่างๆนะครับ ยันไปถึงจักรกลอกนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับปอดของนาฬิกานั่นเองนะครับ ส่วนจักรกลอกก็จะเป็นเหมือนหัวใจของนาฬิกานะครับ ลานนั้นเมื่อใช้เป็นนานๆนะครับ สปริงจะมีการ recoil ที่น้อยลงนะครับทำให้สปริงนั้นเสื่อมสภาพนะครับ ถ้าจะให้นาฬิกาที่มีกำลังถึงควรจะเปลี่ยนสปริงลานจะดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่านาฬิกาทุกเรือนเปลี่ยนสปริงลานแล้วก็จะหายนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยของนาฬิกาเรือนนั้นๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเซลลูลอยด์นั้นมีรอยแตกลายงานะครับ มีรอยแตกรอยร้าวจึงได้ทำการแนะนำลูกค้าว่าควรจะเปลี่ยนใหม่จะดีกว่านะครับ เพื่อให้หน้าปัดของนาฬิกานั้นมีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเซลลูลอยด์เปลี่ยนแป้นทับคอไก่แล้วนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นมีอาการตั้งเวลาไม่ได้นะครับ ควรจะเปลี่ยนแกนไขแล้วก็เม็ดมะยมทั้งชุดนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพในการตั้งเวลานั้นดียิ่งขึ้นนะครับนาฬิกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ อาจจะมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนเยอะกว่าปกตินะครับ เพราะว่านาฬิกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั้น ณ ปัจจุบันก็ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะฮะ มาดูในภาค service ในขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะมีการถอดชิ้นส่วนต่างๆออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ต้องถอดทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ เพราะนาฬิกาขาดการ service มาอย่างยาวนานมากๆแล้วนะครับ เราก็ต้องระวังชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนของลูกค้าด้วยนะครับ เช่นชุดเข็มต่างๆนะครับ และนี่ก็จะเป็นอะไรที่เราได้ทำการเปลี่ยนขึ้นมานะครับ เป็นเม็ดมะยมนะครับ ให้ตรงรุ่นกับของเดิมนะครับ ซึ่งของเดิมนั้นจะเป็นเม็ดมะยมสีทองนะครับ แต่ที่นาฬิกาใส่มาจะเป็นเม็ดสีเงินนะครับ ซึ่งจะผิดรุ่นนะฮะ เครื่องนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจาก automatic ทั่วไปนะครับ เพราะจะเป็น automatic แบบครึ่งรอบนะครับ automatic ครึ่งรอบนั้นก็คือจะไม่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เหมือนนาฬิกาทั่วไปนะครับ คือจะหมุนได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่านั้นนะครับ ก็คือหมุนได้แค่ครึ่งรอบนะครับ จะมีสปริงสองตัวนะครับที่คอยจะ recoil กลับนะครับ เมื่อหมุนไปได้ครึ่งรอบแล้วก็จะตีไปมานะครับ ตามแรงเหวี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นโรเตอร์จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆของโอเมก้าเลยนะครับ รุ่นนี้จะมี auto แค่หมุนครึ่งรอบเท่านั้นนะครับ ลักษณะโรเตอร์จะเป็นรูปคล้ายๆกับลักษณะของปีกนกนะครับ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมตรงกลางนะครับ และนี่ก็จะเป็น ภาพตอนที่เราล้างเครื่องเสร็จนะครับ เครื่องก็จะมีความใสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีความเงางามเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะสะอาดหมดจดขึ้นนะครับ เนื่องจากเราล้างด้วยมือก่อนนะครับ และมาล้างต่อด้วยขั้นตอนของการล้างด้วยเครื่องปั่นสามน้ำนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำยาชนิดพิเศษนะครับ เพื่อจะคงสภาพนาฬิกาให้เงางามอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็นาฬิกาวินเทจหรือนาฬิกาทั่วไปนะครับ ควรจะล้างเครื่องทุกๆ สามถึงห้า ปีครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานให้กับนาฬิกานะครับ อะไหล่ของนาฬิกาในภายในนั้นจะไม่ค่อยเสียนะครับ เพราะว่านาฬิกานั้นจะมีความถี่ที่สูงนะครับ ไม่ว่านาฬิกาจะแบรนด์อะไรก็ตามนะครับ จะเริ่มด้วย หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย รอบนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาแต่ละวันทำงานตลอดเวลานะครับ การล้างเครื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และผู้ที่เซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้ก็ได้แก่อาจารย์ปังของเรานั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบนาฬิกาทั้งหมดทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับ รวมถึงการหยอดน้ำมันจักรนะครับ ถ้าหากสังเกตนะครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นระบบจักรลอยด้วยนะครับ ก็คือจะมีจักรตัวหนึ่งที่ไม่ทำงานสัมพันธ์กับจักรตัวอื่นภายในด้านนอกเลยนะครับ จะเป็นจักรชุดเมติกนะครับ แบบลอยนะฮะ ก็คือจักรยกตัวเหนือแป้นนะครับ จะเรียกว่าจักรลอยนะครับ ส่วนเครื่องจะเป็นเครื่องแบบสองสะพานรุ่นเก่านะฮะ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานาวา ตัดใหม่พระรามสาม เลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับ Modify Watch จะอยู่ทางด้านขวามือและมีที่จอดรถเพียงพอนะฮะ เรารับเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ที่เราจะควบแน่นไปด้วยเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่เซอร์วิสนะครับ รวมทั้งสาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่เซอร์วิสให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันทุกวันเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ